มาเลยค่ะ
เอาลืมไปแล้วอ่ะ
ท่อนฮุกเลยท่อนฮุกเลย
เดี๋ยวจะเพลงต่อเลยนะคะ ไป เออพี่รักเต้นแล้วนะพี่รักเต้นแล้วนะ ด้านล่างเต้นได้นะ
ใจ
โอเค ของรางวัลของเรามาเล้
เย
ย
เห็นไหมเราแจกตลอดแจกตลอดนะครับ <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ถ่ายรูปด้วยนะคะโอเค
ยินดีด้วยครับ
แล้วขอถ่ายรูปด้วยนะคะ
โจทย์ของนัทก็หมดไปแล้วนะครับ
แล้วขอถ่ายรูปด้วยนะคะพี่นัท
เอาถ่ายรูป
เอาล่ะ แหม่สนุกสนานมากๆแต่ยังเหลืออีกหนึ่งเพลงนะคะจากเราขอบคุณค่ะ เชิญนั่งเลยค่ะ
อันเนี้ย ถ้าร้องถูกก็เก่งมากเลยอันต่อไปเนี่ย
อันนี้มันรองเท้าหรือโรลเลอร์เบลดเนี่ย
อ๋อโรลเลอร์เบลดโรลเลอร์เบลด
อะไร
โอ้ยเกิดทันด้วยอ่ะยุคเดียวกันเลย
โอ้แน่นอน เล่นตอนนี้กำลังเด็กๆแบบบอก
อ๋อเหรอ
อ่ะเพลงผมนะ
เอาเพลงค่ะเพลงมาเลย
เพลงผมรับรองว่าทุกคนรู้จักเป็นเพลงที่โด่งดัง
เดี๋ยวดูสิว่าร้องได้เปล่า ถ้าผิดโดนทำโทษใช่ไหมผิดโดนทำโทษ
เก็บอาการในใจ เฮ้ยเดี๋ยว เตรียมกันก่อนเดี๋ยว
โอเค
เฮ้ย
ทำโทษไงดีครับทำโทษไงดีครับ
จะแจกของเขาจะแจกของเขาท่อนแรกมาร้องไง
อะไรนะ อะไร
ท่อนแรกมาร้องว่าไง
หยุดอาการอ่อนไหวที่เธอแสดง
อะไรต่อ
นี่
อะไรต่อ
แล้วมันเริ่มไปท่อนสองแล้วนะ
อะไรต่อ
หยุดทำท่าทางเห็นใจ
หยุดอาการอ่อนไหวที่เธอแสดงหยุดทำท่าทางเห็นใจที่พูดนี่อยากให้ทุกคนร้องตามกันได้ด้วย
แหม
หยุดอาการอ่อนไหวที่เธอแสดงหยุดทำท่าทางเห็นใจเธอไม่รู้ใช่ไหมว่าฉันปวดท้องเหลือเกิน อะไรต่อนะอะไรนะ
แล้วจะไปดับไฟด้วยน้ำมันทำไมเนี่ยปวดท้องอะไรเนี่ย
หยุดอาการหยุดอาการนะ
พอแล้ว
อะไรมาเลยมาอีกรอบ
มาเลย
หยุดอาการอ่อนไหวที่เธอแสดง
เอาแค่นั้นให้ได้ก่อน
หยุดอาการอ่อนไหวที่เธอแสดงหยุดทำท่าทางเห็นใจ
ต่อได้ไหมครับ
เธอคงรู้ใช่ไหม ว่าฉันไม่มีที่ยืน
ไอ้ใช่เหรอ
ไม่เหรอ
ไม่ใช่
งงงก็ยังงงงงข้างคนอื่น
เอาพอแล้วแล้วไม่ใช่พิเศษเลยเดี๋ยวคนจะจำไปนะครับ
เอาท่อนฮุกท่อนฮุกพอท่อนฮุก
อ่ะ
เอาท่อนฮุกต่อท่อนฮุกใครร้องได้ให้รางวัลเลย
ใครร้องได้ขึ้นมาเลย
มา
นี่
นี่
เอาทำไมมีโพยด้วยล่ะ
อย่ามามีโพยอย่ามามีโพย
ไม่ใช่นะ
อย่ามามีโพย
มาเลย
อะไร
มา
นี่ ไปเรื่อยๆเลยครับ
ความสงสารมันเหมือนน้ำมันราดก็กองไฟ ต้องการให้ฉันทำใจ ก็สมควร
อะไรมียืนด้วย
ไม่ดีอะไร ที่เหมือนว่าทำให้ไฟในใจลุกลามฉันขอร้องจริงๆไม่รักก็ปล่อยฉันไป
นี่เยี่ยมมาก
สุดยอดเอาละของ
สุดยอด
สงสัยดูศักดาธรมากไปแล้ว
รางวัล
ตาม ฮะ วิญญาณที่นัดเข้าสิงมาครับขอบคุณครับโอ้โหสุดยอดครับ
ขอถ่ายรูปด้วย เพลงเราเยี่ยมมากเยี่ยมมาก
ครับ
เอาล่ะเอามีกล้องด้วยค่ะมีกล้องด้วยโอ้ย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะเอาล่ะ
อ้าวไม่มีอีกเพลงอะไรเพลงนั้นนะอ๋อ
ผ่านไปแล้ว2เกมแต่ว่ายังเหลืออีกเกมหนึ่งนะคะแต่ว่าเดี๋ยวเราขอขั้นกลางนะคะความสนุกเอาไว้นะคะเพราะว่าช่วงนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะให้ทุกท่านนะคะได้เพลิดเพลินไปกับมินิคอนเสิร์ตนะคะของทั้งสองหนุ่มด้วย
อุ้ย อ๋อเหรอ
อะไร
ใช่
อ๋อเหรอ
ไม่อยากร้องเหรอไม่อยากร้องเหรอ
อยาก
ฮะ
อยากฟังใครร้องก่อนครับ
อ้าวเราไม่เล่นเกมก่อนเหรออ๋อร้องเพลงก่อน
เดี๋ยวเราจะให้มินิคอนเสิร์ตเลย
เขาบอกว่าอยากฟังพี่นัทร้องก่อนครับ
นะคะ
เอาเลยนะ ไม่เป็นไรเสียสละก็ได้
เอาล่ะนะคะเดี๋ยวเราจะมาพบกับพี่นัทก่อนเพราะฉะนั้นขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับพี่นัทค่ะ
อ่ะ
เพลงภาษาอังกฤษนะครับ
จุดไฟด้วยตะเกียงอ่ะโชว์
เออนั่นแหละ
ฮะ
เอาเพลงเพราะๆสักเพลงแล้วกันแล้วเดี๋ยวค่อยสนุก ผ่อนคลายอารมณ์กันนิดนึง จำเนื้อได้หรือเปล่าไม่รู้นะครับ เขาเพิ่งบอกว่าวันนี้ต้องร้องเพลงตอนเย็นด้วย โอ้ยเกิดทันกันหมดเลย ขึ้น intro มาปุ๊บรู้หมด ร้องคลอได้นะ
เพลงนี้ใครก็ร้องได้วู้
Oceans apart, day after day, and I slowly go insane. I hear your voice on the line, but it doesn't stop the pain. If I see you next to never, then how can we say forever? Wherever you go, whatever you do, I will be right here waiting for you. Whatever it takes, or how my heart breaks, I will be right here waiting for you. I took for granted all the times that I thought would last somehow. I hear the laughter, I taste the tears, but I can't get near you now. Oh, can't you see it, baby? You've got me going crazy. Wherever you go, whatever you do, I will be right here waiting for you. Whatever it takes, or how my heart breaks, I will be right here waiting for you. I wonder how we can survive this romance. But in the end, if I'm with you, I'll take the chance.
ยิ้มได้ยิ้มได้
คนวัยนี้เขาก็ร้องแต่เพลงอย่างนี้เนาะ
Oh, can't you see it, baby? You've got me going crazy. Wherever you go, whatever you do, I will be right here waiting for you. Whatever it takes, Or how my heart breaks, I will be right here waiting for you. Waiting for you. Waiting for you.
ครับ อ่ะเพลงเพราะไปแล้ว
และรางวัลชนะเลิศนักร้องยอดเยี่ยมดีเด่นได้แก่
เคพี่นวอร์ดเคพี่21แหม อ่ะเพลงเพราะไปแล้วมาเพลงสนุกสนุกกันบ้างนะครับอันนี้เพิ่ง